เลือกได้เลยนะครับไม้ละ10 บาทครับ
40 บาทค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆเลยจ้า
เลือกได้นะคะ ขอบคุณค่ะ10 บาททุกไม้ค่ะ
แตงกวาหยิบได้นะ10 บาท10 บาทนะครับ
ค่ะ เนื้อค่ะ
เลือกก่อนนะครับ
จิ้มเลยไหมคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะจ๊ะ
ไม่มีแต่คนด่าเขา
ด่าใคร ไม่ดีเหรอ เขาว่าไง
ไปฉีดยามา3-4 ครั้งไม่เคยหายเลย
เหรอ เฮ้ยทำไมเรารักษาหายคนเดียว
เปลี่ยนหมอแล้วมั้ง
อ๋อเออว่ะเออว่ะ
นะคะ10 บาทเลย
เป็นไปได้ เลือกก่อนนะจ๊ะถามได้นะครับ หมูธรรมดาครับพี่ เป็นมีแต่เป็นไม้จ้าไม่มีเป็นถุงนะครับแวะเลือกกันก่อนได้นะครับ ครับ น้ำจิ้มด้วยไหม ขอน้ำจิ้มด้วยจ้า50 บาทครับ แวะเลือกกันก่อนนะครับ ปิ้งใหม่ๆเลยนะครับ10 บาท10 บาทครับ
50 บาทค่ะ
รับอะไรดีคร
เลือกได้เลัยค่ะ
บ
ไม้ละ 10 บาทค่ะ
ครับไม้ละ10 บาทจ้า ถุงละ50 50 บาทมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ น้ำจิ้มด้วยไหมครับ
ค่ะ ไม้ละ10 บาท
ครับสักครู่นะ
จิ้มเลยนะ ไก่ไหมจ๊ะ10
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเลือกได้เลยจ้า ครับผม
ไม้ละ10 บาทเลยจ้า
ครับขอบคุณมากนะครับเก็บใส่เอาเลยครับ
หยิบเลยค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆด้านนี้เลยจ้า แตงหยิบใส่เอาเลยครับ เลือกก่อนนะจ๊ะเลือกได้เลยครับ ครับ
เริ่มเลยค่ะ
โอเคตัดไปเถอะสกปรก แวะเลือกกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ใหม่ๆร้อนๆกันเลยนะจ๊ะแวะเลือกก่อนนะจ๊ะ คุณครับ
เลือกเลยค่ะ ค่ะ ไม้ละ10 บาทค่ะเลือกเลย จิ้มไหมคะ จิ้มเลยเนาะ
ปิ้งกันใหม่ๆด้านนี้นะจ๊ะไม้ละ10 บาท10 บาทนะครับ
แตงกวานะคะ
เลือกก่อนนะจ๊ะแวะเลือกกันก่อนจ้า
ถ้ามาแล้วมันจะถูก
แม่นั่นไปตรงนี้ ปิ้งใหม่ๆนะครับ แสดงว่าบอกเขา ใช่ไหม
แม่ก็
ครับ
เย็นนี้ให้แม่แวะ
ระวัง
ร้านเครื่องสำอางนะ
ทำไม ซื้ออะไร ฮะ
เล็บปลอม
ทำอะไรถึงอยากได้เล็บปลอมอ่ะทำอะไรบ้างทำอะไรมีประโยชน์บ้าง ขายของเร็ว ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้ ตั้งใจขายของนั่งดูแต่โทรศัพท์จะได้อะไรอ่ะ เงินไม่หา ไปเลือกกันก่อนได้นะครับเอาไปเก็บเนี่ยนี่ ใช้แล้วเนี่ยกระเป๋าสะพายอยู่ไหม
เลือกเลยค่ะ
ใช้งานอย่าอ้างโมงอนะ ไปเลือกกันก่อนได้นะครับ
10 บาท10 บาทไม้เลยค่ะ
ปิ้งกันใหม่ๆด้านนี้นะจ๊ะ
เลือกกันได้นะคะ เลือกเลยค่ะ
10 บาท10 บาทครับถุงละ50 บาทจ้า หมูครับ
ใช่ค่ะ
ครับเอาน้ำจิ้มไหมครับ รับน้ำจิ้มด้วยแวะเลือกกันก่อนนะครับ10 บาท10 บาทนะครับ
10 บาท10 บาททุกไม้เลยค่ะ
ปิ้งใหม่ๆร้อนๆด้านนี้นะจ๊ะ
ไม้ละ10 บาทเลยจ้ะเลือกกันได้นะคะ ไก่ไหมจ๊ะ10 บาทเลยจ้า เลือกได้เลยนะคะ
แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ คำสั่งแบบไม่เป็นหนึ่งถุงหรอ
ใช่5 โลแล้วก็จัมโบ้2อัน แต่ว่าชีสไม่ได้สั่ง
เลือกก่อนนะจ๊ะแวะเลือกกันก่อนจ้า
10 บาท10 บาททุกไม้เลยค่ะ
ขายเลยนะลูก
แล้วก่อนนะ
เลือกเลยค่ะ
เลือกได้เลยนะครับไม้ละ10 บาทนะครับ ปิ้งใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ
มีหมูถุงไหม
เออเอามา
ราดไปเลยไหมคะ ได้เงินคืนนะคะ
ครับผมเลือกได้เลยแวะเลือกกันก่อนจ้า
10 บาท10 บาททุกไม้เลยค่ะ ลูกชิ้นไหมคะ
รับอะไรดีครับเลือกก่อนนะจ๊ะ
50 บาทค่ะ
แตงกวานะครับ
ตังทอนค่ะขอบคุณค่ะ อะไรคะราดหรือแยกคะ ค่ะ
ปิ้งใหม่ๆเลยนะครับ
ลูกชิ้นไหมคะ เลือกก่อนได้เลยค่ะ
เลือกได้เลยครับ เลือกได้รวมได้เลย
40 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
แตงกวาด้านนี้นะครับ
5 ไม้นะคะ10 ไม้แถมไม้หนึ่งนะคะ
แวะเลือกกันก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
9
11ไม้ครับ
อีกไม้อีก2 ไม้นะคะ ค่ะ
ปิ้งใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
ราดหรือแยกคะ ค่ะ
โอเค
เลือกได้เลยค่ะ
ถุงนี้หยิบแตงได้นะ
อันนี้ราดไหมครับ ราดไหม อันนี้ราด
ราดเลยค่ะ
แล้วก็เทให้ ขอโทษนะครับ
ไม่แล้วเบียร์
ขอบคุณค่ะ
หยิบใส่เลยเยอะๆตั้ง10ไม้แวะเลือกกันก่อนได้นะครับ
10 บาท10 บาททุกไม้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ไม้ละ10 บาทเลยจ้า